เหมือนเฮอริเคน
คล้ายๆอ่ะมันคล้าย
เฮอริเคนบ้านเรา มันคือ
ๆว่าไง
เฮอริเคนบ้านเราเอง แต่ว่ามันเป็นไม้ทำให้ดูเก่าๆ เพราะว่าตอนนี้เราอยู่ในคองโก area
อ๋อคองโกคองโก
เห็นภูเขาไฟไหม
เย่ซูมไงวะ เย็ดเปียดซูมไม่เป็น
มันซูมไม่ได้
เฮ้ยกล้องมันซูมไม่ได้เหรอเนี่ยอะไรวะเนี่ย
roller coaster บ้านเราชิดซ้ายอะที่เนี่ย ทุกอันน่ากลัว
มัน โหดร้ายมากอ่ะ
ดูให้หน่อย
2,000
บัตรที่นี่2,000 บาทแต่เราเข้าฟรีค่ะซื้อของลดอีก 25%
เออเราเป็นพนักงานนี่เอง <laughs> นึกว่าจะมีตำแหน่งอะไรสูงส่งนะครับ เราเป็นพนักงานธรรมดาครับ Volcano สุดยอดเครื่องเล่นครับ ว้าว นี่มันสุดยอดสถาปัตยกรรมครับ
We rode the Anaconda and went in the line for about 5 minutes.
ว้าว นี่ครับ คล้ายๆเฮอริเคนบ้านเราเลย แม่งเหมือนมากครับ